เอา เฮ้ย เฮ้ยจารย์สน ว้า สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ คลิปนี้จะพามาดูจารย์สนลงไปเล่นขี้ตมครับ ลงไปเล่นตมแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ลงไปกวาดตมครับ นี่ เป็นยังไงเนาะวันนี้ เอารอยยี่ลงไปกวาดตมนี่ โอ้ ตมไม่ลึกเท่าไหร่ครับ แถวเลย ยังครับยังไม่กล้าลงครับจารย์สนยังไม่กล้าลงครับ ลงไปเลยลงไปเลย เอา ถอยทำไมล่ะ <laughs> โอ้ มีการถอยมีการถอย โอ้แสดงว่าน่าจะ ค่อนข้างจะกลัวหน่อยครับเพราะว่า ยังไม่เคยเจองานแบบนี้มาก่อนนะครับ น่าจะกลัวกลัวอยู่ ใจยังไม่กล้าพอครับ เอา ถ้าเป็นผมเดินลงไปแล้วเนี่ย ตุยตุยเลยไปเลย บ่ได้ยานเด้ เพราะว่า ดูรู้แล้วว่าขี้ตมมันลึกแค่ไหนครับ เอา โอ้ยเทศทางไปใส่นี่ เอาเอาเอา เอา เอาถอยไปไหนถอยไปไหนคนนะ เอา ทำทางได้แล้วครับ ฮึบ ปึ๊บโอ้สบาย สบายมาก โอ้ดินแข็งดีดิ โอ้ ตรงนี้แทบไม่มีตมเลยไหม ไม่มีตมเลยอ่ะ ไอ้จ้า โอ้ยเซ่ เดี๋ยวผมบอกจารย์สนไม่ต้องกวาดแล้ว ไอ้เดินไปนู่นเลย ลองเดินไปดูครับว่าตมฝั่งโน้นมันลึกแค่ไหน เดิน ไม่ต้องกวาดแล้ว ไม่ต้องกวาดแล้ว
ดูว่ากินเลยเลย
มันไม่ค่อยเยอะหรอก เอ้ยลองเดินไปนี่ดูดิ มึงเดินไปคืนนู่นอ่ะ จิ้มดูด้วยเด้อ เดี๋ยวเจอหลุม อันนี้ล่องปลานิลครับเนี่ย เป็นเวิ้งเลย เอา ดูให้จานสน ไปเลยไปเลย โอ้ไม่มีปัญหาไปเลย ไอลองเดินดูครับว่าขี้ตมลึกแค่ไหนครับ เคลือบจาระบีไปในตัวเลย โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋ว แจ๋ว สบายมาก โอ้แข็งโป๊กเลยพี่น้อง ออด โอ้ สุดจัดไปเลยครับ เปิดลมไปโน่นนู่น เปิดลมไปโน่น แข็งโป๊กเลยครับ โว้ ไปตายสิ แล้ว เอารถกระบะเข้าร่มมาด้วย เอารถเข้าร่ม ขับไปขับไปเข้าร่ม อ่าให้อาจารย์สนเปิดน้ำลงไปนู่นครับ อ้าวเฮ้ย ล็อกหรือไงวะ เฮ้ยกุญแจอยู่นี่ โอ้ย ขี้ต้มมาจากไหนนี่ เปื้อนก้น โอ้ ตายสิ ต้มเปื้อนก้นครับ โอ้ อาจารย์สนครับ ไปไหนไปไหน โอ้ดินทำไมมันแข็งแท้ แข็งโป๊กเลยดิน แจ๋วเลยครับ สุดจัดสุดจัด เฮ้ย สรุปแล้วจะเปิดน้ำลงนู่นหรือว่าจะเปิดน้ำนู่นมานี่ <laughs> เดี๋ยวรอดูรอดู ยังไงครับ จะเปิดน้ำไปนู่นหรือว่าจะเอาน้ำนู่นมานี่ เอามาดูมาดู แบบไหนแบบไหน รถดำเตรียมพร้อมรถดำ เดี๋ยววันนี้อาจารย์สนทำทางไว้แล้ว เตรียมพร้อมมาลุยงานเลยครับ นี่ มันน่าจะยันกันหรือเปล่าว่าน้ำเนี่ย นี่ยันกันพอดีเลยครับ ยันไหมยันไหม เหมือนจะยันนะ โอ้ ก็พอแห้งอยู่ครับนิดหน่อยครับ พอได้พอได้ โอเค โอ้ น้ำไหลมาทางนี้ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย ปิดไม่ขึ้น <laughs> ชิบหาย น้ำไหลมาคืนครับ โอ้ เอาโอเคเอา มันก็แห้งได้นิดหน่อยนะ ก็ยังดีครับ จานโซนรีบปิดไว้คืนเลย เจอน้ำตีกลับครับ เอามาดูครับจะรอดไหมเจ๊ ไปข้างหน้านั้นจะไปได้ไหมเอา โอ้ ดินแข็งโป๊กเลยไหม ไอ้ยะ แข็งโป๊กเลยครับ สุดจัดไปเลยครับ โอ้ แบบนี้ก็สบายสิครับ อู้ โอ้ โอ้ลึกอยู่ด้วยล่ะ ลึกอยู่ลึกอยู่ เอาแล้วขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย อ๋อเขาจะเอาขี้ตมขึ้นมาตาก เอาขี้ตมขึ้นมาตากครับ เจาะเป็นหลุมแล้วเอาตมขึ้นมาตากโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้เดี๋ยวให้ช่างมาให้ระดับให้ครับกำลังมาครับช่าง โอเคครับสวัสดีครับผม